สบายดี สวัสดีค่ะ แม่จีน่ามาอีกแล้วนะคะ แม่จีน่านะคะนางฟ้าออนไลน์มื้อนี้กะ มาเยี่ยมน้อง
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งครั้งแรกค่ะ
น้องน้ำผึ้งเด็กกำพร้าเนาะ
บอก
แม่นมาสอถือมาช่วยเหลือโอ้เจอ YouTube เหมือนเจอบาพามีพร้อมไปเดินไปเดินไปแม่แม่นอืม
บอก อยู่ไหนเฮ้ย
พาแม่จีน่ามาหาบาพามีเด้นางอยู่หั่นเด้
บอก
อืม
บ่าวอะไรนะ
บาพามีเราก็เป็นยูทูบเบอร์คือกันตัว
บ่าวทำมีบ่
แม่นบาพามีบาพามี
หามี
สบายดี
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
พาแม่แม่พี่จีน่ามาเล่นน้ำน้องน้ำผึ้งอยู่ไสน้องน้ำผึ้ง
สวัสดี
อยู่ใน <laughs> ย่างเข้าไป
มาแต่เช้าผู้ว่าบาพามี
มาแต่เช้าพุ่น
เอ
เออ
ออู
สบายดีน้องลาต้รี
สบายดี
น้องลาตี
เออน้องผึ้ง
น้องลาตีกับงามนะเฮ้ย
อืม
อืมเฮือเพิ่นบ่อันนี้นะ
แม่น
กำลังเฮ็ดแตกบึ้มๆว่ะ
แม่น <laughs> ถึงบึ้ม
เออน้องอะไรนะคะ
น้องน้ำผึ้ง
สบายดีเออเดนั่นมาพี่ลูกคนฮู
อืม
เอาคือ
มานั่งใกล้บาพามีนี่มะ
มาพี่ สวยไหมคะ
พึ่ง
สวยไหม
อืม
อ้าวเปิดเขาคือยิ้มแท้ทำไมน่ารักจังเล
แป๊บหนึ่งพี่จีน่าหยุดก่อนหยุดหมดเลยโอเคแม่
ย สบายดีอ่ะสบายดีอุ้ยคือสวยเธอลูกคือเป็นตะขากขนาดตะมุตะมิคนน่ะคุณดูลูกสาวค่ะ คือมาหลายลูกสาว
<laughs>
อันนี้น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งมะนาวโซดาแล้วก็น้ำส้มอ่ะ
แม่ <laughs> ไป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 นั่งอยู่ไปนั่งกับบ่าวพามีพี่พี่จีน่ามาพี่
โอ้ อยู่พูด มะนาวค่ะน้ำผึ้ง
มานั่งใกล้บ่าวพามีพี่
ไป ขึ้นข้างบนค่ะ
บ่าวพามีแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์คือกันเนาะให้ไปจีน่ามานั่งใกล้เพิ่น
โดย
หลังเธอได้ไปมุกไปมิกไปแวะหาแม่จีน่าอยู่ขนส่ง
มานั่งเด้อ
ไปมุกก็ไปแวะเด้อ
โดย
อยู่ขนส่งไปแวะได้เลยค่ะ
โอ้ โดยโดย
คุณจักปีเลยลูก
อ่าลูกบ่ต้องไกวแข้งนะลูกเด้อเวลาผู้ใหญ่เพิ่นมาโดย
อืม
หืม
สิบปีเอ้อ
โอ้ กำลังเป็นสาวแหละ อีกสองสามปีก็เป็นสาวแล้ว
แม่นแม่น
เป็นสาวก็งามเลยนี่ขนตายาวๆอะค่ะ เรียนอยู่ปะคะ ไปโรงเรียนไหมลูก ได้ไปโรงเรียนไหมคะได้ไปโรงเรียนอยู่ปะ
บอกเพิ่นแหละนาง
หืม
บ่ได้ไปเด้แม่จีน่าบอกเพิ่นน่ะ
เอาเป็นอย่างอีตนแต่คือบ่ได้ไปลูก ไม่บอกอยากไปอยู่บะ
โดยล่ะบ่ต้องไกวแข้งเด้อ
อืม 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 ไปเรียนลูกหนูงามนี่อันนี้มันอันนี้อนาคตไกลมากเพราะสวยนะ ถ้าได้เรียนหนังสือคือแบบ
อืม
โดย
ถ้าได้เรียนหนังสือคืออลังการเลย เพราะว่า นี่ได้หมด มักมักหยัง เรียนนี่อยากเป็นอะไร ถ้าได้เรียนหนูอยากเป็นอะไร
อยากเป็นหยัง
หลานก็จะเป็นหยังลูกอยากเป็นหมอเป็นครู เป็นนักธุรกิจ เป็นช่างแต่งหน้า เป็นทำผม อยากเรียนอะไรคะ
<laughs> น้องผึ้ง <chuckles> น้องผึ้งก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง
บ่ อยากอยากเป็นอ่าช่างแต่งหน้า
เลาบ่ค่อยอยากเว้า
อยากเป็นช่างเสริมสวยอยู่บ่ อยากเป็น
ไป
อ่า อ่า อะไรนะ เย็บผ้าสินะ อยากเป็นสายอาชีพบ่ อยากเฮ็ดหยังเป็นแหน่
ตามสบายเด้อจิ
อืม
จ้า อยากเป็นหยังลูก คิดว่าชอบอันไหน หนูชอบอะไรคะ คิดบ่ออกบ่
อยากเป็นอะไร
คิดบ่ออกบ่
อยากเป็นน้องน้ำผึ้ง
บอกแม่จีน่ามึงดู หนูอยากเป็นหยังลูก
ไปอยู่นำแม่จีน่าบ่
<chuckles>
ฮะ โอ้ย น้ำผึ้งเอ๊ย <chuckles> น้ำผึ้ง น้องน้ำผึ้ง
ชื่อน้องอะไรนะคะ
น้องผึ้ง
น้องผึ้ง ค่ะ หนูชอบกินอะไรคะ
กินยังบอกแม่จีน่าได้ไหม
หนูชอบอะไรลูก หนูมักกินหยัง ผลไม้ น้ำปั่น แนวหนูมักน่ะอยากกินหยัง อาหารโปรดหนูน่ะ ของมักหนูน่ะ แนวกินมักหนูน่ะคือหยังน้อ ฮะ รู้อยู่บ่ของมักหนูน่ะ
<chuckles>
ฮะ บ่รู้ โอ้ ยกตัวอย่างไข่เจียว น้ำปั่น น้ำปั่นจั่งซี้ หมากสีดาจั่งซี้ หมากกะทันจั่งซี้ เจ้ามักหยัง หือ หมากลำไย
น้ำลำไย อื
ต้องฝึกได๋
ม
ต้องฝึกใหม่หมด
อืม
อันนี้ก็ต้องฝึก
พอแต่กี้เพิ่นอยู่นำแม่ เพิ่นป่วยเป็นอัมพฤกษ์เว้าบ่ได้ แล้วก็นั่งเฝ้า ก็สิติดนิสัยบ่มักเว้าแม่จีน่า
อืม อ่า ต้องชวนคุย อันนี้ต้องชวนคุย ชวนพูด กอไก่ ขอ ข อะไรนั่น กอไปจั่งเกาะ อยู่นี่นะ เขาเรียนแบบใด
ค
เขาเรียนแบบใดลูก
คือกัน กอไก่ ขอไข่
คือกันอยู่บ่ลูก เออ เห็นไหม หนูต้องเว้าแบบเอื้อยอิหยังลูกน่ะอันนั้นพี่อะไรคะ
แม่นเอื้อยราตรีเอื้อยราตรี
เออ เว้าได้อยู่
เออ
หนูต้องฝึกนะ ฝึกพูด ฝึกเจรจา ฝึกตะเมาะแตะแมะ ถูก ฝึกเต้น ฝึกร้อง มักแบบใดก็สิได้รู้ เขาจะได้ส่งไปเรียนถูกเดะ ผู้ใหญ่ใจดีถ้าเขาเห็นเขาเมตตา เขาจะได้แบบ
อืม
อุ๊ย น้องผึ้งคนสวยนะคะ จะได้เรียนเป็นอะไร
อืม
หนูจะได้รู้ จะได้จับทางถูกเนาะ นะคะ โอเคไหม
โดย ว่าสิลูก
โดย ก็ฝึกได้อยู่ บ่บ่ยากดอกเนาะ
อืม
บัดนี้น่ะ คิดว่าเพิ่นสิได้ไปเรียนอยู่บ่
อือบ่พอมี
คิดว่าจะได้เรียนไหม
เพิ่นสิได้ไปเรียนอยู่บ่
ก็ท่าคำตอบจากเพิ่นหั้นนะ ทางเราก็อยากให้เพิ่นเรียนหั้นแหละเนาะ
อืม
หมายถึงว่าผู้ใหญ่อะไร
ตตัวเพิ่นเองไม่อยากไป
ตัวเพิ่นเอง หนูอยากไปอยู่บ่ลูก ฮะ
พี่จีน่าพี่จีน่าถามน้องหน่อยว่าทำไมไม่อยากไปโรงเรียนอยาก
โดย อยากไปอยู่ เมื่อกี้ตอบแล้ว
อยากไปอยู่บ่
อยากไปอยู่ไหมคะ อยากไปเรียนนะคะ ฝากด้วยเด้อ ฝากอัน เอฟ ซี ทุกคนด้วยเด้อ อันน้องก็อยากเรียนอยู่นะ อยากไปเรียนกับหมู่อยู่แม่นบ่
แข้งหนาวขึ้น
ได้หมู่จักคนแล้วอยู่นี่นะ มีเพื่อนกี่คนแล้วคะ
อืม บ่เห็นแม่ข้อยขึ้นเทิง
หมู่เจ้าน่ะอยู่นี่มาเล่นนำจักคนแล้ว มีหมู่ไผแหน่ หมู่รุ่นหนูน่ะลูก เพื่อนรุ่นหนูน่ะ มี สาม บ่ เด้ เพิ่นก็มีหมู่อยู่
สามคน
สาม คน ผู้หญิงกี่คน ผู้ชายกี่คนคะ? ผู้หญิงจักคน ผู้หญิงเบิดเลยบ่ ผู้ชายบ่มี อืม มาหาหนูอยู่บ่ เออ มาเล่นนำ หนูก็อยากไปโรงเรียนกับเพิ่นอยู่แม่นบ่จ้า นั่น อยากไปโรงเรียนแล้วบัดนี้
อืม
ต้องเรียนเดะลูก ไม่เรียนไม่รู้เดะ ไม่เรียนก็คือไม่รู้ ก็ตุ๊บ ต้องเรียน
คือแบบ คือแบบเพิ่นน่ะอยู่ดีไปโรงเรียนแล้วก็บ่อยากไป บ่รู้ว่ามีปัญหาหยังกับหมู่หั้นนะพี่จีน่าก็ลองบอกสอนน้องเพิ่นแหน่เด้อ เพราะว่า
อ๋อ เป็นหยังไปโรงเรียนน่ะ เป็นหยังบอกแม่ดู ไปโรงเรียนแล้วมีปัญหาอะไรไหม แบบ ที่แบบว่าทำให้หนูแบบไม่ ไอ้ ไม่อยากไปจั่งซี้ มีบ่รึบ่มี มีปัญหาไหม แบบทะเลาะกับเพื่อนบ่ หรือกับครูกับอะไรอย่างเงี้ย
มีบ่
มีบ่จ้า ไม่มี แล้วทำไมตอนแรกไม่อยากไป เพราะอะไรเนาะ เป็นหยัง บ่มีเงินบ่ รึจั่งใด ที่ไม่อยากไปเพราะว่า
เพิ่นส่ง มี มีโครงการส่งเรียนอยู่พี่จีน่า เพิ่นเป็นลูกกำพร้านะ
อื
แต่บ่เข้าใจว่าสิ่งที่น้องผึ้งบ่อยากไปโรงเรียนนี่เพิ่นเป็นหยัง
ม
เราก็พยายามเข้ามาบอกอยู่
อืม เป็นหยังน้อ บอกแม่เบิ่งดู เป็นอะไรคะคนสวยเนี่ย หนูก็สวยนะลูก อา บอกแม่มาสิ
แม่น
เป็นอะไรเนาะ คือบ่อยากไป เป็นอะไรคะ อา บอกแม่ดู เป็นอะไรคะ ตอนนั้น ตอนนี้อยากไปแล้ว ไปใหม่บ่ โอเคบ่ เขาเปิดเทอมตอนไหนบัดนี้
<chuckles> พู้นแหละ จักยามใดเนาะ เนาะ น้องราตรี
ปีหน้า
เออ หือ
ปีหน้า อ่า ปีสิมานี่แหละ เพราะว่าตอนนี้
เมษานี่บ่
อือ
เมษาปิดเทอม อ๋อ อยู่ไทยปิดเทอม อยู่นู่น
เพราะว่าถ้าเพิ่นเข้าอีกก็เพิ่นต้องไปเรียนอยู่สาธิต เพราะว่าตอนนี้เพิ่นใหญ่แล้วเดะ
อืม
อืม
ต้องไปเรียนอยู่ อ่า นอกหั้นนะ
อืม แต่กี้เพิ่นเรียนอยู่ไสน้องผึ้ง
ในบ้านนี้เลย เพิ่นอยู่ ป. ห้า แล้ว บัดถ้าเข้าอีกก็สิขึ้น
อืม
ม. เดะ
อ๋อ ขึ้น ม. หนึ่ง
ต้อง ถ้า ม. แล้วต้องออกนอกหั้นนะ
เลาสิเรียนได้อยู่บ่น้องราตรี เลา เลาบ่ได้เรียนต่อเนื่อง เลาต้องอยู่ ป. ห้า คือเก่าข้อยว่า
อืม
เพราะเรียนบ่ทันหมู่ก็ต้องเรียนใหม่เนาะ
ตอนนั้นก็แบบว่า อ่า แบบว่าลุงป้าหยังเรือนใกล้นะ เพิ่นเว้าว่าเพิ่นพาออกมาเบิ่งแม่ อ่า บ่แม่นว่าเพิ่นอยากออกโรงเรียนหั้นน่ะ
อ๋อ
บ่มีไผดูแลแม่เพิ่นช่วงนั้น
อืม คิดฮอดแม่บ่
อืม
โดย แต่ว่าช่วงนี้ก็ถามเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าเปิดเทอมก็จะเข้าอีกหั้นนะ โดย
อืม เปิดเทอมก็ไปนะ เออ อยู่ ม. หนึ่ง บ่บัดนี้นะ ขึ้น ม. หนึ่ง เลยบ่
ถ้าปีหน้าก็เรียนอยู่ในนี้ก็เรียนได้ก็อาจจะขึ้น ถ้าว่าแบบมันค้างอันนี้มันก็จะอาจจะเรียนอยู่ห้องเก่าหั้นแหละ
บ่เป็นหยัง ไม่เป็นไร ช้าก็ไม่เป็นไร ขอแต่ได้เรียน เรียนแหล้วเนาะ ก็สิได้ไปไทยเดะ เคยไปไทยอยู่บ่ เรียนเดะ เจ้าสิได้ไปประเทศไทย มีอะไรให้ดูเยอะแยะ ถ้าหนูไม่เรียนหนูจะไม่ได้ไปได เรียนจบแล้วก็อ่านออกเขียนได้ หนูก็จะได้แบบมีงานมีการทำเนาะ อนาคตเนาะลูกเนาะ อืม อยากเป็นอยู่บ่ หือ โดย
น้องผึ้งเลาสิเป็นคนแบบเว้ายาก บ่มักเว้าเด้พี่จีน่า
บ่
แต่เราเห็นสาวราตรีกับบ่าวพามีเข้ามาก็ยัง ยังเป็นคือเก่าอยู่บ่ สาวราตรีแบบบ่ค่อยเว้าหั้นนะ
ก็เว้าอยู่นำเรา เพราะว่ามาหาเพิ่นทุกมื้อ
อืม
แบบว่าตอนเช้าก็เราก่อนหมู่เลย เออเพิ่นก็เว้านำอยู่
อืม
พอตั้งแต่มาหาเพิ่นนี่ มาหาแบบจนนับเทื่อบ่ได้ ตั้งแต่แม่เพิ่น เพิ่นได้เสียพู้น แต่ว่าน้องก็จะเว้า บ่ค่อยเว้าเลยแหละ จนแบบซื่อซื่อ บ่รู้ว่าน้องอาจจะเคยอยู่กับแม่ที่บ่ค่อยเว้า แล้วเฮ็ดให้น้องเป็นแบบความเครียด ซึมเศร้าบ่แนวนี้
แต่ว่าชื่อเจ้านี่เพิ่นสิจำได้เบิดเดะ
<chuckles>
อืม
แบบว่าถามว่ารถถีบอิหยังแบบไผซื้อให้นี่ก็จำได้หั้นนะ ว่ามาหาตอนใดตอนใด
อืม เทาะแต่เลาบ่มักเว้าซื่อซื่อหั้นนะเลาจื่อได้เบิดเนาะ
อืมโดย ก็อาจจะมี
พู้นกระเป๋าเพิ่นก็สีชมพูพู้นใด
<chuckles>
เบิ่งแหน่แม่จีน่าเบิ่งดูลูก เอามาเบิ่งแหน่
อ้ายแม่จีน่าเบิ่งดูหั้นลูก
กระเป๋าหนูน่ะ ตะเมาะตะแมะ
ป๊าด ไผซื้อให้
อืม มีพิสังอยู่นี่ล่ะลูก เปิดเบิ่งดู
<chuckles>
หือ
เปิดให้แม่จีน่าเบิ่งดูหั้น
อืม เบิ่งแม่จีน่าสิเอาเงินใส่ให้นี่
แม่น
ไว้ซื้อขนมเด้อลูก อืม พิสังอันนี้น่ะ
<chuckles> แม่จีน่า
ป๊าย แม่จีน่าบ่มีหวีพอดี มีฮอดหวี
<laughs>
อันนี้ให้หนูนะ อา ไปซื้อขนมเด้อ ไปซื้อขนมนะคะ พู้นเป็นอยู่
อืม บ่าวพามีฝึกกับแบบสาวราตรีฝึก แต่กี้
ไปโรงเรียนแฮ่งสิเก่งบัดนี้น่ะ ไปโรงเรียนยิ่งจะเก่ง
ไปโรงเรียนเด้อบัดนี้เด้อ นี่แหละ พังความเอื้อยราตรี ให้เอื้อยราตรีพาไปส่งน่ะ
เอื้อยราตรีเรียนจบแล้วบ่ เรียนจบแล้ว
เราบ่ ติบ่ได้เรียน
อ้าว คือบ่ไปโรงเรียนลูก
<chuckles> กายยาวอะ
ยากยากในครอบครัว <chuckles> โดย
อ๋อ
เว้าก็มันยาว
ไปเรียนเด้อลูกเด้อ
น้องราตรีก็คล้ายๆคือน้องน้ำผึ้งนี่แหล้ว ก็ชีวิตเลาก็ดาย ก็เลยแบบบ่ได้เรียนแม่น
บ่ อื ม พู้น ไคอยู่ดอก สวยอยู่อันนี้ก็ อันนี้
ไปบ่ ไปบ่ ไปอยู่นำแม่ แม่จีน่า เสริมสวยเด้ลูกไปบ่ เรียนเสริมสวยนำแม่จีน่าไปบ่
ไปเรียนเสริมสวยไปไหม เรียนจบแล้วน่ะ ไปเรียนเสริมสวยไปไหม เพ้นเล็บ แต่งหน้ามักอยู่บ่ ไปเฮ็ดเล็บแบบซี้ นี่เฮ็ดเล็บแบบซี้
อืม
มักบ่ เฮ็ดผมแบบซี้มักบ่
<chuckles> เอาสีผมคือแม่จีน่า
หือ
จึงเลิศ <chuckles>
มักอยู่บ่ แต่งหน้าแบบซี้มักอยู่บ่ ชอบไหม ชอบอยู่ได งามบ่
ชอบ
งาม อันนี้งามบ่นี่ นี่เพิ่นก็มักอยู่อยากเฮ็ด ใหญ่จั่งไป ไปโรงเรียนก่อน เรียนให้เก่ง เรียนให้จบ ดูแลตัวเองให้ได้ แล้วก็ค่อยไปผจญภัยค่ะ โลกภายนอกยังอีกหลายเด้อลูก แต่ว่า ต หน้าที่หนูก็เป็นเด็กกตัญญูนะคะ แล้วก็รักตัวเอง ผู้ใดเลี้ยงเจ้า ตอนนี้ดูแลก็นะคะ รักนะคะ ผู้ใดมาหาก็ขอบคุณเพิ่น นะคะ
ขอบคุณสาวราตรีบ่าวพามี
อา เป็นเด็กดี เด็ก เป็นเด็กดีนั่นไผก็แพงลูกเอ๊ย เนาะ แม่นจ้ะ เป็นเด็กดีค่ะ รัก รัก มีแต่คนแพงจ้ะ ใหญ่ก็ยังไปหาแม่จีน่าเด้อ อยู่มุกดาหารรู้จักอยู่บ่ รู้จักไหม เคยได้ยินไหมมุกดาหารน่ะ อืม อยากไปอยู่บ่ข้ามสะพานไปน่ะ
น่านได้ยิน
มันจะมีห้าง มีชิงช้าม้าหมุน มีของเล่นหลาย
เออ <chuckles>
ถ้าเจ้าได้ไปมีตุ๊กตงตุ๊กตา มีของกินหลาย อยู่พู้นน่ะ อยากไปอยู่บ่ หือ พาไปเลาะแหล้วงานกาสอกกา
ไปเป็นลูกสาวแม่จีน่าไปบ่
ไปเลาะงานกาสอกกาชาด มีของเล่น มีลูกโป่ง มี โอ้
ชิงช้า
ชิงช้า
ม้าหมุน
มีที่วาดหนัง การ์ตงการ์ตูนหลาย เจ้าไปเล่นงานกาสอกกาชาดจั่งซี้ เจ้าสิได้ไป ไปบ่ พาน้องน้ำผึ้งมาเที่ยวงานกาชาดค่ะ มาระบายสีมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ไปไหมลูก ไปมุก พอแห้งแล้วทำเฮ็ดพาสปอร์ตสเปิร์ตเนาะเพื่อสิได้ไป
อื ม
แต่ว่าไปก็ดีนะ ไปเปิดหูเปิดตา กลับมาก็จะได้แบบ
แม่น
อุ๊ย เล่าให้เพื่อนฟัง ไปโรงเรียนมีความสุข มันตั้งใจเรียนแหละบัดนี้ ตั้งใจโตขึ้นฉันจะไปมุกดาหาร
ให้บ่าวพามีเด้อ พาไปหลิ้นนำแม่จีน่ากับสาวราตรีข้ามไปไกลๆนี่
แม่น
ขี่รถเมล์ไปก็ได้นี่ แป๊บเดียวก็ฮอด
ผู้ติดตาม
แม่น
อันนี้เป็นผู้ติดตามได้อยู่เนาะ
แม
อื่มไปเด้อ
น
ไปเล่นเด้อ ไปเล่นสิได้ลิปสติก อย่าฟ้าวแต่งเถาะเนาะ อยากจบก่อน
แม่น
จะได้ตุ๊กตา จะได้พาไปเที่ยวสวนดอกไม้ดอกตอกดอกหยัง
อืม อืม
ไปกินไอศกรีม
อืม
นะคะ โอเคไหม จ้ะ กินข้าวแล้วบ่นี่ กินกับหยังลูก อืม อันนี้เลย
ไข่ลูกแล้วก็อั่ว
เออ ไข่ลูกอั่ว แล้วก็ซี้นแห้ง เว้าได้แล้วค่ะ น่ารักมาก พูดเป็นแล้วน้องน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งหน้าหวานนะคะ ฝากกดไลก์กดแชร์ ฝากกดติดตามน้องน้ำผึ้งหน่อยเด้อ เอ็นดูปูเสื่อน้องหน่อยเด้อจ้ะ ใครดูอยู่ก็เอ ฝากเอ็นดูปูเสื่อเพิ่นแหน่ ตากะบาพู้น สิได้ไปโรงเรียนแล้วบัดนี้ พู้น ตื่นมาเพิ่นก็สวยเดะ อันนี้ดีหน่อยพู้นน่ะ เกลี้ยงกว่างได๋อันนี้น่ะ
โอเค พี่จีน่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะกับ เอฟ ซี เนาะ
จ้ะ
แม่จีน่ากับซาวกึมก็สิได้ขอลากลับไปก่อนเนาะพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าแม
มีธุระต่อมาแวะมาเยี่ยมมายามอย่าลืมนะ
่น
ชวนพี่ราตรีไปเที่ยวเด้อ ไปกินข้าวอยู่ร้านแม่จีน่าเด้อลูกเด้อ
ลงบขสแหละโทรหาแม่จีน่าโลด
อยู่ใน บขส. เลยลูก ไปข้ามไปก็ลงรถอยู่ใน
บขสมุกดาหาร
บขส. เลย ตึกสองคูหา จ้ะไปเล่นเด้อจ้า
ให้แม่จีน่าตัดผมทำสวยให้
เดี๋ยวจะทำสวยให้จะสอน
แต่งหน้า
แต่งหน้า จะสอนออนไลน์ให้ด้วยเผื่อหนูมันอยู่จุดนี้จะได้แบบมีงานเด้อ
แม่น
จะสอนงานให้นะคะ อันนี้นะนะคะ อันนี้เรียนหนังสือก่อน ส่วนคนนั้นจะสอนงานให้นะ หนูไปโลดได้จะสอนเวียกให้ ชอบอะไรอะไรทำไมได้จะสอนเวียกให้หมดนะคะ โอเค สวัสดีค่ะสวัสดีลูกสบายดี
สบายดีน้องน้ำผึ้งลูก
ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ